นี่นะครับมาแล้วครับแต้มแรกนะครับเพื่อนๆเช็คอินเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไซส์ไล่ๆกับตัวแรกเลยนะครับ เต็มปากครับผม มันจะไซส์โลทั้งนั้นเลยครับผมว่า อุ้ย เรียบร้อยดิไหนแล้วก็ไม่รู้ เฮ้ยเอาเว้ย เรียบร้อยดิ ครับก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้ากันนะครับเพื่อนๆไม่เช้าแล้วแหละสายแล้ววันนี้เรามาตีปลาช่อนกันที่บ่อนะครับชื่อบ่อว่าบ่อตกปลาต้นมะม่วงนะครับค่าคัน50 บาทนะสภาพหมาย ประมาณนี้เป็นบ่อทรงยาวนะครับก็วันนี้เรามากัน3คนนะครับ3คันคันละ50ก็ไม่รู้ผลงานจะมีหรือเปล่านะ <laughs> เราไปติดตามชมกันนะครับไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปลุยนะครับผม let's go อุปกรณ์ก็เป็นชุดนี้นะครับเป็นคันสตีนะครับแล้วก็รอกเรียวดานอูโซมนะ PE 0.8 นะครับ ตอนนี้มันช่วงเช้านะครับเราจะเล่นพวกหัวจิกไปก่อนนะ นี่ ไปลุย ไม่รู้ว่าน้ำลึกแค่ไหนอะ เนี่ยเราก็จะเดินเลาะขอบนี่แหละ คนมาตีกันเยอะแล้วอ่ะมันก็ว่าจะยากหน่อย เรามาต่อท้ายเขานะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นพวกเท็กซัสดูนะ นี่นะ เท็กซัส กัดละ กัดละ ไปละ กัดแล้ว ปลาวิ่งเข้าป่านะ เหยินเหยิน โคตรเบ้งบอกเลย เหยื่อหน้าชังกันหน่อย อุ้ยไซส์ดีนะเพื่อนๆตัวเนี้ย อุ้ย ปลาหรือสัตว์ประหลาดเนี่ย บอกเลยว่าโลแน่นอน นี่นะครับมาแล้วครับแต้มแรกนะครับเพื่อนๆเช็คอินเรียบร้อยนะครับบ่อตกปลาต้นมะม่วงนะตัวนี้ไซส์โลแน่ๆเลยนะครับ ดูดิ โอ้ยไม่ใช่เล่นนะ
เอาเรื่อง
เต็มจออยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวเรารีบไปตามหากันต่อวันนี้เรามาสายนะ ลุย
ลุย
ตรงนี้ยังพอได้หายใจนะเย็นอยู่ โอ้ ร้อนมากอะ ลูกปลาช่อนอะเยอะนะครับ แสดงว่าอะไรเรามาตก ที่หลังเขาอ่ะมันก็เหมือนงานเก็บตกอะไรเงี้ยแหละ จะหายากหน่อย แมน แมน ตรงนี้ล่มนะเว้ย ฮะ สดชื่น หาปลาหน้าดิน นี่นะครับมาอีกหนึ่งครับพอดีกล้องมันตัดนะช่วงแบตหมดพอดีเลยโอ้โหเสียดายตัวนี้ไซส์ไล่ๆกับตัวแรกเลยนะครับ เต็มปากครับผม มีแต่ไซส์โลทั้งนั้นเลยครับผมว่า ปลาไม่ผอมด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บตามหาต่อโอ้เสียดายช็อตจัดเลย ไม่เปิดอ่ะเอาปลาเราก็เปิดก็ได้เล่นมาก่อนเล่นมาก่อน
อะไรอ่ะ
มาอีกแล้วเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นค่อยๆ ก็ยกโคนคาน ดัมดีๆอุ้ยกูเสียวคันหักมากเลย
เฮ้ยเอส
เฮ้ย
มาครับแต้มแรกของผม
ปลา short body ด้วยเพื่อนๆดูดิหลังโคตรเลย ตัวนี้ขาย300,000นะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับ ไปหาต่อครับผม เก็บปลานี่ดูเพื่อนๆดูไซส์
A few moments later.
อรุณสวัสดิ์ยามเช้ากันนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาที่บ่อเดิมนะเป็นรอบที่2นะครับเป็นอาทิตย์ที่2นะ พอดีว่ามันแต้มมันยังได้ผมว่ามันยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่ก็เลยมาเป็นรอบที่2นะครับก็เดี๋ยวมีพักพวกตามมาอีกคน2คนไม่รู้จะมาจริงหรือเปล่านะเขาบอกว่าจะมาก็ นี่เป็นหมายเดิมนะครับ ปลาที่ว่ามันปลาที่นี่มันใหญ่นะครับ ที่ได้ขึ้นมา3ตัวรวมกันอ่ะอุ้ยใหญ่จริง ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปลุยกันเลย ไปวันที่2ลุยวันนี้เราเอาอุปกรณ์มาเป็นชุดนี้นะครับเป็นรอก ซิลเลียนนะครับแล้วก็คันบาซอนนะเวท86นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเราขึ้นชุดเท็กซัสไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเล่นตัวนี้แหละ ก็ประมาณนี้ไปเล่นคันตึงๆหน่อย เพราะว่าเอาชุดเล็กมาแล้ว ปลามันค่อนข้างมีไซส์ <laughs> ผมก็เลยเอา ชุดนี้มานะ ไปลุย ที่นี่ผิวน้ำมันไม่เอานะครับ ตีไงก็ไม่กัด ปลาไม่ค่อยจิบด้วย โคตรน่ามีอ่ะ โหแม่งต้องเคาะแล้วแม่งเมื่อยวะ
2,000 years later.
โอเคเราก็ทำการย้ายมาแล้วเรียบร้อยนะครับ บ่อที่นู่นมันไม่กัดเลยครับเงียบจัดเลย เราก็ต้องวิ่งหาปลานะกลับมาที่ที่เรามาประจำนะ นี่ ไปอย่าพูดเยอะลุย
กบยางครับ อย่างอื่นไม่ได้ โหแล้วลืมเอากบยางออกมาด้วยว่ะเพื่อน เฮ้ยกัด กัดไม่โดนว่ะ กัดไม่โดนเลย เฮ้ยดันไว้ดันไว้ ดันแต่ไม่เอา ดูดันน้ำนูนเลยอะ ระแวง กอแบบ ช้าๆเลย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันดันใหญ่อยู่นะ สีส้มมันแป๊ดไปหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมันดันเว้ย ไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ โอ้มันม้วนมาจากตรงนู้นเลยอ่ะ โคตรระแวงอ่ะเปลี่ยนใช้ใบหลิวให้มันเบาลงนะ มันหายไปไหนแล้ววะ เพราะว่าเขาเพิ่งเอาบัวออกไปนะ ตอนแรกมันยังรกอยู่ ปลาระแวงมาก ปึ๊ก เรียบร้อยดิ แมนถอยแมนถอยแมนถอย ถอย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  อย่าเพิ่งนะ มันมีอีกเพื่อนนี่นะครับมาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับกัดกบยางอุ้ยช่วงนี้ปลาระแวงมากเลยตัวนี้ก็ไซส์ดีนะประมาณนะแต่แตะครึ่งโลได้นะครับ นี่กัดเป็น กิ้งก่าคู่นะครับ เราตามหาต่อมันดันหลายตัวนะแต่ว่ามัน ดันมาแล้วมันก็ม้วนกลับเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนวิธีเล่นดู ไป ลุยเดี๋ยวต่อเลยนะเพื่อนๆ มันมีดันมา 2-3 ตัวแต่มันไม่เอา โอ้ยมันดันใหญ่ด้วยนะ เมื่อกี้กูตีเข้าไปตรงนู้นอะป่าบัว แม่งดันออกมา กอเนียนๆก็ได้แมนไม่ต้องกอให้มันดัน กัดใช่ปะ ใช่ปะ เออกูเห็นฟองขึ้นอยู่ลากปะลากแล้วนี่ วิ่ง มันเข้าบัวไปแล้ว น่ะกูบอกแล้ว โอ้โห เก็บให้ตึงกว่านี้ดิเพื่อน เก็บให้มันตึงๆอ่ะ แล้วก็ดูสายดูไล่สายดีๆ เออ มึงใจเย็นกว่านี้ มึงต้องไล่สาย ถ้ามึงไม่ไล่สายก็เสร็จอะเพื่อน หัวร้อนทั้งวันเชื่อกูดิ หัวร้อนทั้งวันอะถ้าไม่ไล่สายอะ แล้ววัดปลากระโดดนี้หมายแม่งแปลกเลยดิ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ของก็โดน นี่นะครับมาอีกหนึ่งนะครับโอ้โหตัวนี้กัดแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยแต่เห็นมันดันนั่นแหละ ไม่คิดว่ามันจะกัดเลยนะเห็นมันชอบดันบ่อนี้นี่มาอีกหนึ่งครับกัดกบยางของนานิกนะครับเป็น กิ้งก่าคู่นะบอดี้หลุดมานี่ อ่ะสองแต้มแล้วเดี๋ยวเราหารต่อเริ่มร้อนแล้ว ลุย เฮ้ยมาเว้ย
ตัวนี้ปะเดี๋ยวไอ้เหี้ย
หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว เล็กอยู่นะ <laughs> เบรกหวานอีก <laughs> โอ้ด้วยแย่งคันหมาน่ะ อุ้ยสายดีอยู่ โอ้โห
วันนี้นะป้องแบบว่าขิงหน่อยอ่ะ
เอาคันลงไปเดี๋ยวไปครับ โอ้โหดูดิ
ป่ามันขึ้นอยู่นั่นนะมึงไม่ตีตรงที่ป่ามันขึ้นนะ
โอ้
ทำงานอยู่ก็ตกได้ครับผมนะ
ใสดีซะด้วย
ของแท้
ใส่ได้อยู่เนี่ยเพื่อนๆ กัดจินวันนะครับ มาปลดเก็บผูดูวัดดิ ฉีกขึ้นมานี่ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ ฝนตกแล้วเพื่อนๆถ้ามันแรงเราก็หลบนะแล้วเราตีหลังฝนดูเผื่อจะดีขึ้นต่อครับผมหลังฝน เปลี่ยนเล่นเท็กซัส เปลี่ยนไปเล่นเท็กซัส ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่ไงกัดละโอ้โห เนี่ยกัดละโอ้โห กัด
ไม่ติดท้ายอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยอ้วนตามไปแมน นี่นะครับมาอีกหนึ่งนะครับโอ้โหวันนี้กัดหลุดเยอะมากนะครับ ตัวนี้ไซส์ดีนะครับน่าจะประมาณ 5-6 ขีด 7 ขีดน่าจะได้นะครับไปเดี๋ยวรีบไปตามหาต่อเวลาจะหมดละเล่นเปลี่ยนแก้เกมเป็นเท็กซัสนะครับผิวน้ำไม่เอานะ ไปลุย เผื่อได้อีก เฮ้ยกัดเลยว่ะ เฮ้ยกัดเลยว่ะโอ้โหตีลงไปกัดเลย เรียบร้อย ตีไปตรงหน้ามันพอดีมั้ง เอ้าไหนปลา อ๋อนี่ ออกมาทั้งบัวเลย อุ้ยไซส์ดีว่ะ ปลาตอนเย็นนี่มันไซส์ดีจริงๆเลยนะเว้ย นี่นะครับมาอีกหนึ่งนะครับโอ้โหปลาแม่งกัดสลวดเลยหลังฝนนะครับ ไซส์ประมาณครึ่งโล ไปเวลาจะหมดแล้วเหลือประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะ ไปเดี๋ยวไปเก็บครับผม ต่อลุย กูนึกว่ามึงเอามาใส่ให้กูแล้วเนี่ย ใจร้ายชิบหายเลย ไม่มีด้วยว่าแมนจิบอยู่
นี่ไงกัดแล้ว พอแล้ว ร้อยด้วย ต้องหยอดพวกนี้ต้องหยอด ปึ๊บโอ้ยแมนไซส์เหี้ย นี่นะครับมาอีกหนึ่งนะครับโอ้โห ตอนเย็นอย่างเดือดเลยเพื่อนๆไม่รู้กี่แต้มแล้วนะเดี๋ยวค่อยไปรวมให้ดูนะ ตัวนี้ประมาณไซส์เดียวกันเลยครึ่งโลดูดิ อ๋อสุดยอดไปเดี๋ยวเราไปหาต่อผม ลุย ไม่กัดผิวน้ำก็ต้องเล่นเท็กซัสใต้น้ำ ใต้น้ำมันคุมเกมอยู่แล้ว ฝนมาแล้วเพื่อนๆเอ้ยกลับบ้านยังไงก่อน มอไซค์มาด้วย อุ้ย เดี๋ยวตามตัวตรงนี้นะมันไล่ผมมาแต่มันไม่กัด ไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ย ดันน้ำนูนมาเลย มันก็วนออก ที่เดิมเถอะ อยู่ที่เดิม อะไรวะลากก็ไม่ได้ลากเร็ว นี่ไง เนี่ยหนูอยากเอามาเหน็บนะ ดันกูมันไปไหนแล้ววะ นี่อากาศแล้ว แมนหลบไปนิดนึง เนี่ยเอาเยอะอู้ แม่เหยื่อตัวนี้นี่มัน ทีเด็ดของเราจริงๆเลยไว้แก้เกมได้ดีมากเลยนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ EP นี้นะพอดีเราจะไปแก้มือที่ศรีราชานะแต่ไปแล้วเงียบเราก็เลยย้ายมา บ่อบัวนะครับบ่อที่เราลงคลิปไป2 EP ที่แล้วนะที่เราลงไป ก็มาแก้เกมได้อยู่เพื่อนๆ เกือบไม่รอดนะวันนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะไปชั่งปลารวมให้ดูนะผมไม่รู้ว่ากี่ตัวนะไม่ได้นับเลย
2 4 6 8
ประมาณ8ตัวนะเพื่อนๆก็ ถือว่าแก้เกมกันได้และนี่นะทีเด็ดของเรานะครับเอาไปแก้เกมนะงานเหมือนจริงนะครับเป็นเหยื่อยางกอลัมนะ เหมือนเด้ๆเลย ก็เดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ชั่งเลยเท่าไหร่ปลาไหลไหมเนี่ย
3 โล
โอ้ย3 โลอีกแล้วอ๋อรอดตัวไป ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม